เพนนีรีวิวจากสินค้าจริงมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ มาพร้อมกับเสื้อชีฟองสีน้ำเงินนะคะ คุณลูกค้า detail ทรงคอกลมนะคะ แล้วก็มีงานปักฉลุขึ้นมาใหม่นะคะ เป็นงานตัดต่อนะคะ แล้วก็มีการแต่งระบายเป็นทรงวีช่วงบนจะทำให้เราดูโปร่งมากขึ้นนะคะ มีการตีเกล็ดช่วงหัวไหล่นะคะ ทรงแขนนะคะ เป็นเทคนิคพิเศษเลยนะคะ คุณลูกค้าเป็นการกรีด ยาวลงมานะคะ เย็บขอบเรียบร้อยนะคะ ปักฉลุขึ้นมาใหม่เป็น placement นะคะ ทุกสีทุกขนาด ของรุ่นนี้นะคะ จะปักเป็นแบบเดียวกันทั้งหมดนะคะ กระดุมปลดได้นะคะ คุณลูกค้า เพนนีรีวิวที่ไซส์ S อก 36 นะคะ อกจริงเพนนี33 สะโพก 40 ความยาว 23 นิ้วนะคะ มีกระดุมหลังให้ 1 เม็ดนะคะ คุณลูกค้านี่นะคะ มีซับในให้ค่ะ มี 3 สีนะคะ สักครู่นะคะ ขนาดนะคะ 36 38 40 42 44 และ 46 ค่ะ สีชมพูนะคะ ชมพูตุ่นนะคะ สีน้ำตาลสวยเรียบโก้ค่ะ คุณลูกค้า นี่นะคะ ใส่แมทได้เยอะค่ะ เรียนเชิญนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเพนนีรีวิวจากสินค้าจริงนะคะ เราชมคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ